ใช้ได้แบบใด อ๋อ อันนี้เป็นการเด็ดแหนงออกจากดอกกุหลาบป่ะ อ๋อ โอ้หนามเนาะ ปื๊ดพุ่นน่ะ
เนี่ยน้ำก็ใช่
ตอนนี้หนามไม่ใช่อุปสรรคแล้ว เพราะมันเข้าสายเลือดเราแล้ว
<laughs> เพราะตอนนี้หนาม
ไม่ใช่แอลกอฮอล์นะเข้าสายเลือด
ใช่ไหมอ๋อ อันนี้คือมันก็คือแตกแหนงขึ้นมาแล้วก็ต้องเด็ดออกทีเนี่ย
ให้มันใหญ่ก่อน ถ้าอย่างนั้นเราเด็ดไม่ได้
อ๋อ
มันยังไม่โตนี่ให้ลักษณะแบบนี้ถ้ามันมี
อ๋อ
แทรกขึ้นมาเราก็ต้องเด็ดออก เนี่ยมันใหญ่อย่างนี้
อันนี้นะคะ ถ้าแทรกขึ้นมาเราก็ต้องเด็ดออกเพราะเป็นแหนงนะคะ มันจะแย่งอาหารของดอกกุหลาบกิน สาธิตโดยพี่พร เราจะตามพี่พรไปเลย นี่ทำอย่างรวดเร็ว
ทำรายวันทำไงนะ รายวัน
<laughs> ทำแบบรายวันสิคะ ถ้าทำแบบเหมาล่ะคะ
อ๋อฮะ
เร็วมากค่ะ <laughs> การมาทำงานต่างประเทศต้องทำแบบนี้นะคะทุกคน ทำช้าไม่ได้นะคะ ถ้าแกจะแหบหัวเอา
ถ้าดอกงอๆเราก็หักลง
ถ้าดอกงอๆเราจะหักลง
หญ้าถ้าเราเห็นหญ้าเราก็ดึง
อ๋อมีหญ้าด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่ ไม่ก็แขกเขาจะไม่ชอบหญ้า
อ๋อ ใช่ทำให้มันแย่งอาหารดอกไม้ แต่แบบนี้ก็โน้มลงมา มันก็จะแตกขึ้นมาอีกแล้วก็เด็ดออกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
มีแต่มังกรที่เราชอบมาก
ดอกข้างด้วยนะ
อ๋อ <laughs>
ดอกข้างไม่ต้องเอาไว้
อ๋อ
เด็ดทิ้งเพราะว่าเดี๋ยวแมลงวันจะขี้ใส่
เนี่ยเหรอ
ถ้าดอกข้าง
เว่าไปเพื่อที่
มันไม่ค่อยมีแล้วรอบเนี้ย
จัก จักเสื้อได้ว่าเสื้อได้เด้อพี่น้องเอ้ยเว้าไปเรื่อยๆเด้อ
เออมากับเว้นโพด
วันนี้มันเป็นวันหยุดนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้มาดูสวนกุหลาบ
เราคิดว่าเราเลือกตั้งแต่เที่ยง
โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะ ถ่ายรอบๆบริเวณให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่พรและพี่กำทำงานไปเลยเดี๋ยวเราจะแอบถ่ายกันไปเลยทุกคน ที่เราแอบเพราะว่า ไม่มีใครมานะ แต่ว่า
ถ้าดอกข้างนี่เราเด็ดทิ้ง
เราจะไม่กวนพี่เขาโอเคไหนคะ อ๋อถ้าเป็นดอกออกมาแบบนี้
โน้มลงเราเด็ดทิ้ง
โอ้มาดูหน่อย
ทิ้งเลย
โอ้ถ้ามันโน้มลงแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคนมันไม่สวย
เอาไว้เลี้ยงต้นเลี้ยง
อันนี้เอาไปทำกับข้าวได้แล้วเนี่ย
ไปออม
เอาไปอ่อมพี่เพื่อนว่า
เนี่ย ออมใส่เนื้อแซ่บด้วยเนี่ยเหลืองๆ
เหรอ เอาไปลวกกินกับแจ่วได้ไหม
เดี๋ยววันนี้จะทำให้ พี่เอ็กเตอร์กินดู
จะขอแถวเตือเด้อทุกคนเด้อ สวยมากเลยอะค่ะ
ถ้าดอกงอๆอย่างนี้เราก็หักลงปุ๊บ
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอคะพี่พรอ๋อแบบนี้ก็ทิ้งเหรอคะ
ทิ้งเลยค่ะไม่ต้องเอาไว้
ไหนคะสวยนะคะ อ๋อให้แบบ อะไรเขาเรียกอะไรนะ
เด็ดทิ้งเลยไม่ต้องเสียดาย
แบบนี้คือเขาให้เวลาไว้แค่ต้นเดียวเหรอคะ
ไม่
โอ้
เราตัดแล้วเนี่ยเราตัดแล้ว มันมีเยอะอยู่แต่เราตัดแล้วรอให้มันบาน
อ๋อ ก็คือต้นหนึ่งนี่เขาก็จะให้มันแตกขึ้นมา
ใช่ใช่
ให้มีอย่างละต้นนะทุกคนเพราะว่าดอกเขาจะได้สมบูรณ์แล้วดอกคือดอกใหญ่สวยมาก โหสวยจริงๆนี่มันสะท้อนแสงนะคะ สวัสดีค่ะพัดไปเองค่ะ นี่พัดไปพาทุกคนมาชมว้ายตายแล้วล่วง ดอกกุหลาบที่เกาหลีใต้ สวยไหม สวยมากแล้วร้อนมากทุกคนคือข้างในนี้ร้อนมากภายใต้ความสวยงามคือร้อนร้อนระดับเลยอ่ะ แล้วหนามมันก็เกาะฉันด้วยนะคะ ก็เดินตามพี่เขานี่อันนี้คือพี่พรเป็นเจ้าของที่นี่นะคะไม่ใช่เจ้าของสวนนะคะเป็นคนดูแลที่นี่แล้วก็พี่ก่ำก็คือสามีของพี่พรนั่นเอง อย่างนี้เราจะพาทุกคนเดินดูตรงนู้นเดี๋ยวเราต้องออกจากตรงนี้ก่อนด้วยการไปตรงนู้นนะคะเพราะว่าน้ำเยอะมากค่ะทุกคนน้ำเยอะมาก เราต้องออกไปก่อน ทุรักทุเลนิดนึงนะทุกคนเด้อดู สวยๆเบื้องหลังความสวยงามมาก ต้องเดินแบบนี้นะคะอันนี้คือชุดในการทำงานก็คือจะมีหมวก มีเสื้อพองลมเพราะว่าร้อนมากนะคะ ร้อนมากแล้วก็ คือเดินเดินจนหนามนี้ไม่กล้าปากแล้วนะคะตอนนี้
น้ำเข้าสายเลือด
น้ำเข้าสายเลือดแล้วนี่โอ้สะอาดสะอ้านมาก บรรยากาศก็จะประมาณนี้ขออนุญาตนะคะขออนุญาตชมดอกไม้นะคะ เราทำการขออนุญาตแล้วนะคะเราจะเดินชมแล้วก็เราจะออกไปเพราะว่าให้พี่เขาทำงานเพราะว่าร้อนมาก โอ้มีดอกเยอะเลยนี่คือต้องกำจัดทิ้งนะคะเนี่ย แบบนี้เลย ว้าวคือทำแบบนี้ทำทั้งวันเลยทำสองคน พี่พรอันนี้ฝั่งนี้ยังไม่ทำเหรอคะ
อะไรคะ
ฝั่งนี้ยังไม่ทำเหรอคะ
เหลือสีขาวใช่ใช่
อ๋อ
เหลือสีขาวสีแถว
นี่เหรอคะอ๋อเพราะว่ามันมีแหนงออกมาข้างๆเลยค่ะอ๋อ นี่ค่ะทุกคน มันจะเป็นแบบนี้พี่เขาก็จะเด็ดทิ้งนี่ แบบนี้เอาไม่ได้นะต้องเด็ดทิ้งนี่ พี่เขาก็จะเดินตามร่องแบบนี้เลยนะคะโอ้โอ้น้ำเยอะมาก นี่ อันนี้นะก็เอาไม่ได้นะทุกคนนะพี่เขาก็จะเด็ดทิ้ง เราจะลองเด็ดหน่อยนะ โอ้ยไม่ใช่ใหญ่ไม่ใช่เล็กๆนะทุกคนต้องแบบต้องเอากรรไกรอะมาเด็ดอะใช่ มันไม่ได้เลย มันแข็งมาก นี่ พอแล้วค่ะ เราจะไม่กวน <laughs> จะไม่ไปบุกรุกของเขานะคะ ได้แค่นี้ค่ะทุกคน FC ทุกคน นี่ สวยปะล่ะ อันนี้จะเป็นสีชมพูหรือเปล่า โอเค ไปดูกันเลย ตรงนู้นเลยดูดิ เห็นไหมมันจะมีออกมาตรงนั้นปุ๊บ พี่เขาก็จะโน้มลงแล้วก็เด็ดทิ้งเขาว่าเขาจะเอาแต่ตรงกลางนี่นะคะ นี่ อีตัวนี้มันก็จะแทรกขึ้นมาปุ๊บ เขาก็จะเด็ดตรงนี้ทิ้งปั๊บนี่ โอเค ต้องหาทางออกก่อนนะทุกคน <laughs> ยังหาทางออกไม่ได้เลยเดี๋ยวเราจะออกตรงไหนก่อน ถ้าจอดตรงนี้นะเพราะว่าหนามไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ นี่ นี่เราออกตรงนี้ก็ได้หนามไม่เยอะเท่าไหร่เราจะออกตรงนี้กัน ได้เยอะเลยทุกคน แต่ว่าน้ำเยอะมาก เราต้องค่อยๆออกไปนะ โอ้โห ต้องค่อยๆออกไป ระหว่างทางเราก็เด็ดดอกไปด้วย <laughs> ต้องค่อยๆออกไปนี่ ดู โอ้ย พัดก็เบียดออกมานะทุกคนนะ มันค่อนข้างทุลักทุเลนิดนึง นี่ ดูดิ สวยๆนี่ อันนี้เขาไม่เอานะ ต้อง เขาทิ้งแล้ว นี่ เขาต้องทำ แบบนี้ อึ๊บ ออกไป ออกไป ไป เราทุเลมากเลยทุกคน ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ อยู่สวนดอกกุหลาบเนี่ย โอ้ ว้า ดูดิ โอ้ น้ำเยอะมาก นี่เดี๋ยวทุกคนดูดอกนี้นะคะ นี่ เป็นแบบนี้ เขาจะเหลือไว้แค่นี้แล้วเขาจะตัดก้านยาวๆ ตัดตรงนี้นะ ตัดก้านยาวๆ ช่วงนี้ดอกไม้เขาก็จะเริ่มแพงแล้วทุกคนเพราะมันหนาวนี่ สวยมาก นี่ค่ะ เห็นไหมมันโฟกัสไหม ฟุบ มันจะมองไม่เห็นนะทุกคน เอาใหม่ โอเค โอ้มองไม่เห็นนะทุกคน เอาไปเขาไม่อยากให้เราถ่ายดอกนี้แล้วไปดอกอื่นแล้วกัน นี่ ฟ้าบ โอ้นี่ก็มี นี่ โอ เค ไป เราจะออกไปจากตรงนี้กัน โอ้มีน้ำด้วยนะทุกคนไม่ใช่ของง่ายเลย มีน้ำสกปรกด้วยต้องค่อยๆเดินนะ โอเค เอา ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ออกได้แล้วทุกคนนิดเดียว โอ้ ดูตรงนี้ สวยมากขอถ่ายรูปหน่อย นี่ขอถ่ายรูปกับน้องกุหลาบ ว้าออกมาได้แล้วทุกคน เย้ เก่งมาก นี่ค่ะ สวยเปล่า โอเค แล้วเราก็ได้ ดอกมาเยอะมากสำหรับ ดอกกุหลาบ วันนี้ โอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบสวนดอกกุหลาบของพัดไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องพัดด้วยนะคะกับ แรงงานไทยในเกาหลีใต้ แต่ว่า อาจจะไม่ได้ทำคลิปกินกินบ้างเที่ยวบ้างนะทุกคนวันนี้พามาดูดอกกุหลาบ สวยไหม โอเค เจอกันใหม่นะจ๊ะสวัสดีบ๊ายบาย ลาไปด้วยดอกกุหลาบสวยๆ
Let's go.